เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกมเศรษฐีเกาหลีนั่นเองนะครับ หรือคาคาโอเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแผนที่หัตถเทวะกันนะครับ ซึ่งเป็นแผนที่ที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะหรือเซิร์ฟไลน์นั่นเองนะครับ ก็หลายคนเนี่ยจะเรียกว่าเซิร์ฟไทยกันนะเพราะมันเป็นเซิร์ฟไทยนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะไป ดูนะครับว่าแผนที่ใหม่มันเล่นยังไงนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายนะเผื่อเวลาเผื่อเพื่อนบางคนเนี่ยไม่เคยเล่นเซิร์ฟเกาหลี แล้วยังไม่รู้ที่หัตถเทวะมันเป็นยังไง ก็เลยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันนะ ก่อนอื่นตอนนี้อีเวนต์ล่าสุดของเซิร์ฟเกาหลีตอนนี้ น่าจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับลูกบาศก์นะครับ อันนี้เป็นลูกบาศก์น่าจะเป็นลูกบาศก์ใหม่ของเกมเศรษฐีเลย ลูกบาศก์น่าจะเป็นลูกบาศก์ลิงนะครับ เดี๋ยวขอเปิดก่อนว่าได้อะไรนะครับ โอ้ได้ทองนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าลูกบาศก์นี้เนี่ยจะใช้ผงลึกลับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอไปรับของนิดนึงนะครับ โอ้ได้500,000ทองนู่นนะครับก็ยังดีครับสำหรับ เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยตัวผมก็ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเน้นเล่นเซิร์ฟไทยอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนเห็นเนี่ย สำหรับจี้ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นจี้ซองบิน S ธรรมดานะครับ โอกาสบินเนี่ยแค่ 15% เองนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาหมีนะครับ เพิ่มค่าผ่านทางนะครับ โอกาสเอ้ยไม่ใช่โอกาสสิ เพิ่มค่าผ่านทาง 29% นะครับ หลังตาที่ 6 จะเพิ่มเป็น 40% นะครับ อันนี้ก็เป็นจี้หมวกกันน็อกนะครับ ก็เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า39 อันนี้ผมได้มาฟรีเลยนะครับ ได้มาฟรีๆนะครับ เป็นหมวก 2015 นะครับ แล้วก็กรงเล็บอินซีคลาส A นะครับ ก็จี้ผมก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ ลูกเต๋าที่ผมใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะผมใช้ลูกเต๋าคิตตี้นะครับ นี่ผมมีลูกเต๋าหลายอันเลยนี่ หลายอันมากที่ผมซื้อไว้นะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ เขียนว่าอีเวนต์ขอดูนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์อะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวขอไปเล่นกับบอทดีกว่านะครับ เพราะว่า เวลาอธิบายเสร็จจะได้ออกจากเกมเลยนะครับ นี่นะครับ แผนที่หัตถเทวะนะครับ ที่จริงมันชื่อว่าแผนที่หัตถเทพ แต่ขอเรียกว่าหัตถเทวะดีกว่านะครับพอดีพูดจนชินแล้ว มาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรง4จุดตรงนี้เนี่ย มันจะมีอยู่4จุดนะครับ พอรูปปั้นมาเนี่ย มันจะมีให้เลือกนะครับว่าสร้างเมืองหรือว่าเราจะยกเมืองนะครับ ถอยไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่มีรูปปั้นถ้ายังไม่มีรูปปั้นมาเนี่ย เราจะสร้างเมืองได้อย่างเดียวนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะสร้างเมืองตรงไหนนะครับ อย่างสมมุติสร้างตรงนี้ก็สร้างไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับ จะสร้างได้ เมื่อกี้จีหมวกผมติดด้วยครับ ปกติเนี่ยผมเล่นกับคนอื่นเนี่ย จีหมวกนี่แทบไม่ติดให้เลย เพราะว่าการควบคุมลูกเต๋ามันให้น้อยนะครับ ให้มาแค่39นะครับ น่าเห็นไหมครับ ลูกปั้นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามทอยให้ ตรงกับปั้นนะครับ แม่ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ส่วนเกมโบนัสเนี่ย ก็คือ มันจะให้เลือกนะครับว่าเราจะปีนเชือกต้นไหนนะครับ ถ้าเกิดเราปีนถูกเนี่ย เราก็จะได้เงินนะ แต่ถ้าเกิดเราตกมาจาก ถ้าเกิดมีเชือกมาตัดเชือกแล้วเราตกเนี่ย อันนี้คือว่าแพ้เกมโบนัสนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะทอยให้ตรงรูปปั้นนะครับ แม่เสียดายครับ นี่นะครับ ลักษณะของแผนที่หัตถเทวะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวพอ ผมอธิบายเนี่ย ผมอาจจะอธิบายแบบ ไม่ 100% นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ โอ้ยจ่ายหนัก อันนี้ก็เพิ่ม อันนี้เป็นค่าผ่านทางคูณ2นะครับ ตามปกติของเกมเศรษฐีอยู่แล้วนะครับ เป็นอย่างเงี้ยแหละครับ เพราะว่าตัวผมก็ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ ละครับ มาถึงเกมโบนัสนะครับ นี่เห็นไหมครับ เกมโบนัสมันก็จะให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะปีนเชือกต้นไหนนะครับ อย่างมุกก็เลือก ผมเลือกซ้าย ถ้าปีนถูกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอปีนรอบนึง นี่เห็นไหมครับ ชนะ ถ้าเกิดเราคิดว่า เรากลัวแพ้เราก็กด stop ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ แพ้จะโดนกรรไกรตัดนะครับ หมวกติดมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตจะมีให้เลือกยกเมืองหรือว่าอยู่ขออภัยครับหรือว่าเราจะยกเมืองหรือว่าเราจะสร้างเมืองเดี๋ยวขอยกเมืองนะครับ ข้อดีของการยกเมืองก็คือเราสามารถกันให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ให้เดินไปข้างหน้าได้นะครับสมมติ เรายกตรงนี้นะครับ พอฝ่ายตรงข้ามมาชนเนี่ย มันก็จะเดินไปต่อข้างหน้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตนะครับ ชน ปึ๋งนี่เห็นไหมครับ มันก็จะชนไปข้างหน้าไม่ได้แล้ว ตัวเมืองที่เรายกเนี่ยมันก็จะกลับเข้าสู่พื้นตามปกตินะครับ แล้วก็ข้อดีของการยกเมืองเนี่ยเราสามารถอย่างสมมุติว่าเวลามีเมืองแพงๆอยู่ตรงเนี้ยเราสามารถกันแบบ ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาตกตรงเมืองเราได้นะครับอย่างสมมติยกตรงนี้นะครับ เนี่ยพอฝ่ายตรงข้ามมาชนปุ๊บ มันก็จะมาตกพื้นที่ตรงนี้นะครับอย่างเพื่อนสังเกต ชนอ้าวไม่ชนครับ เดี๋ยวผมพยายามจะทอยให้ ต่ำที่สุดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เอาละครับเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะชนหรือเปล่านะครับเมื่อกี้มันทะลุผ่านนะครับ ชน นี่เห็นไหมครับพอชนปุ๊บพอมาตกเมืองผมเนี่ย เขาก็ต้องจ่ายนะครับนี่เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับข้อดีของการยกเมืองนะครับ ข้อดีของการยกเมืองจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรรีวิวแล้วนะครับงั้นออกเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ไม่มีอะไรรีวิวกันแล้วนะครับก็ถ้าผมอธิบายตกหล่นตรงไหนไปหรือว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับก็นี่เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆนะสำหรับแผนที่หัตถ์เทวะถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ยถ้ารูปปั้นที่อยู่ตรง4จุดยังไม่มาเนี่ยเราจะเลือกได้แค่สร้างเมืองอย่างเดียวนะครับแต่ถ้า เราแต่ถ้ารูปปั้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะสร้างเมืองหรือเราจะยกเมืองอย่างข้อดีเนี่ยยกข้อดีของการยกเมืองคือ พอเราสร้างจุดตรงที่พอเรามีเมืองตรงแพงๆเนี่ย หรือมีแลนด์มาร์คเนี่ยเราสามารถยกเมืองเพื่อกันไว้นะครับพอฝ่ายตรงข้ามชนที่เรายกเมืองปุ๊บ พอชนปึ๋งปุ๊บมันก็จะมาตกตรงพื้นที่ที่ เราสร้างเมืองคราวนี้ฝ่ายตรงข้ามก็จะต้องจ่ายนะครับก็ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยละกันเดี๋ยวพอแผนที่นี้มาจริงๆเนี่ยพอแผนที่นี้เขาเซิร์ฟไทยปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นว่าก็ขอจบการรีวิวแผนที่หัตถ์เทวะไว้เท่านี้ก็แล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ